มองหากว่างชนราคาถูก ดูได้ที่เพจนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับคนหุมกว่างนะครับ วันนี้ปามาผ่อไม้ผันกว่างนะครับ อันนี้หื้อลุงตี้ฮู้จักทำหื้อนะครับ งานก็ใจ๊ได้เลยนะครับ ทำเกี่ยวอย่างแบบสวยงามนะครับ เป๋นเขาควายนะครับ อันนี้ห้าแฉกนะครับ เป๋นไม้พันใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้นะ งานรายละเอียดใจ๊ได้เลยนะครับ อันนี้ผมสั่งจากเจียงฮายมานะครับ อันนี้สั่งมา 550 นะครับ เป๋นเขาควายเหมือนกั๋นนะครับ ถ้ามันบ่หายนี่มันตึงบ่แหลวนะ เขาควายนะ มันบ่หักนะครับ มันเหนียวนะ งานละเอียดนะครับ อันนี้ ฝีมือใจ๊ได้เลยนะครับ อย่างสวยนะครับ อันนี้เป๋นผมทำเองนะครับ เขาควายเหมือนกั๋นนะครับ มันเหนียวดีนะครับ นี่ทำเองนะครับ เรียบๆ ง่ายๆ นะครับ อันเล็กนะครับ อันนี้เป๋นทองเหลืองนะครับ อันนี้ก็ห้าแฉกนะครับ อันนี้ซื้อต่อเขามานะครับ ลายก็งามนะครับ ตี้ด้ามมันงามเลยนะครับ ทองเหลืองนะครับ เอาไว้พันกลอนนะครับ อันนี้เอาเล่นหน้ากว่างมันเจ็บนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็แป๋งเองนะครับ เป๋นสเตนเลสนะครับ อันนี้ สี่แฉกนะครับ อันนี้นะ แป๋งยากนะครับ อันนี้นะ มันต้องใจ๊ตะไบ เพราะสเตนเลสมันลื่นนะครับ ถ้าบ่มีเครื่องมือนี่ทำบ่ได้นะครับ ครับผม สวัสดีครับ